สวัสดีเชียงรายค่ะ แล้วทำไมเมื่อกี้หมอเก่งขอเสียงไม่ค่อยได้กันเลย เก็บเสียงไว้รอกรี๊ดนายกเหรอคะ เมื่อวานนี้คุณพิธากระซิบบอกช่อที่เวทีเชียงใหม่ ซึ่งลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ แตกแล้วแตกอีก คุณพิธากระซิบว่าช่อ พรุ่งนี้ที่เชียงรายเนี่ย มันจะคนเยอะเหรอ รอบที่แล้วคนไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เชียงรายถ้ามันคนน้อยขึ้นมาเราจะทำยังไง พรรณิการ์ก็บอกว่า คนไม่น้อยหรอกค่ะ อย่าประมาทน้ำใจพี่น้องเจียงไฮ้ วันนี้ ไหนคนสุดท้ายของข้างหลังยกมือให้ดูหน่อย สุดที่ไหน สุดที่ไหนคะ ไกลมากไปสุดอยู่ที่ถนนใหญ่หรือเปล่า ไกลมากโอ้มีไฟเปิดมาให้ดู หันไปตบมือให้เพื่อนข้างหลังสุดของเราหน่อยค่ะ สุดยอดเลยนะคะ อยู่ข้างหลังได้ยินไหม ฉันได้ยินนะ เมื่อวานนี้ในทวิตเตอร์เขาต่อว่ามาบอกว่า หูหนูยังอื้ออยู่เลยค่ะ จากเสียงของพี่ช่อนะคะ วันนี้เลยเรามาแนว soft ใสมีดอกไม้ขึ้นมา เพราะว่ามีเรื่อง จะมาเล่าให้ฟัง เวลาเราไปหาเสียงเนี่ยได้ดอกไม้เยอะมากเลยนะคะ ดอกที่ฮิตที่สุดก็คือดอก ซึ่งมีหนอนนะคะ เปลี่ยนดอกบ้างก็ได้ ทุกคนไม่รู้ใช่ไหมคะว่าดาวเรืองมันมักจะมีหนอนนะคะ มันเป็นดอกไม้ฟูๆนุ่มๆหนอนชอบนะคะ มาเชียงรายเชียงใหม่เนี่ยดีใจมากได้ดอกมะลินะคะ เพราะว่าหอมแล้วก็ไม่มีหนอนด้วย ขอส่งเสริมให้หัวคะแนนทุกท่านมอบพวงมาลัยมะลินะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เราไปหาเสียงได้มาแล้วทุกดอก ดาวเรืองมะลิกุหลาบนะคะ แต่ ดอกไม้ที่ประทับใจที่สุดในการหาเสียงครั้งนี้ ได้ที่เชียงรายค่ะ ได้ที่เชียงราย ไม่รู้อาจารย์ยังอยู่หรือเปล่า มีอาจารย์แอบไปพบช่อหลังเวทีนะคะ บอกว่า อยากให้อ๋อมีคนจะมอบดาวเรือง มอบได้ค่ะ มอบได้ ไม่มีหนอนเนาะ ระแวงนิดนึง โอเค มีหนอนก็ไม่เป็นไรค่ะชินแล้วนะคะ อาจารย์แอบมาหลังเวทีแล้วก็มอบดอกไม้ช่อนี้ให้ บอกว่าสงสารคุณช่อ โดนเยอะอยากเอาดอกไม้มาให้กำลังใจ ดอกไม้ดอกนี้ไม่ได้มาใหญ่โตสวยงามนะคะ อาจารย์บอกว่าเก็บจากที่บ้านมาให้ เอาดอกไม้ที่สวนในบ้านของตัวเอง ใส่ถุงกระดาษแล้วก็เขียนมา เดี๋ยวจะอ่านให้ทุกคนฟังนะคะ บอกว่าจากชาวเชียงรายกลุ่มหนึ่งค่ะ มอบให้กำลังใจคุณช่อและพรรคก้าวไกลด้วยช่อดอกไม้สีส้ม ที่มี3ดอก3ความหมายรวมเป็น1คือ31นะคะ ดอกที่1 ดอกที่หนึ่งเฟื่องฟ้าส้มให้พรรค31เฟื่องฟูค่ะดอกที่สอง Bird of Paradise ให้พรรค31บินไกลถึงฝั่งฝัน และดอกสุดท้าย ดอกโจกดอกโจกนี่ดอกไม้มงคลของเมืองเหนือเนาะดอกโชคนะคะ ให้ประสบแต่โชค win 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 ค่ะ เป็นดอกไม้ที่ประทับใจที่สุดได้มาจากพี่น้องเจียงไฮ้ขอบคุณในน้ำใจและนี่คือคำตอบว่าทำไมวันนี้พรรคก้าวไกลยังเดินมาอยู่ถึงทุกวันนี้ถูกยุบพรรคไปแล้วหนึ่งครั้งสสแกนนำหัวหน้าพรรคโดนคดีไปแล้วไม่รู้กี่คดี โดนใส่ร้ายป้ายสีสารพัดแม้แต่เรื่องงานศพของพ่อตัวเองก็ยังโดนแต่ทำไมวันนี้พรรคก้าวไกลถึงยังเดินมาอยู่ได้แบบนี้ก็เพราะว่ามีแรงลมใต้ปีกมีแรงสนับสนุนมีแรงกำลังใจจากหัวคะแนนส้มทุกท่านขอบพระคุณมากค่ะ อ่ะหมดของที่หนึ่งวันนี้เมื่อวานปราศรัยดุวันนี้เราจะมาปราศรัยหวานๆเราอวดดอกไม้เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างอย่างต่อไปอวดกำไลที่มือเห็นกำไลที่มือนี้ไหมเล่าอะไรให้ฟังว่าเพิ่งได้มาเมื่อกี้ก่อนเข้าเวทีปราศรัยคุณยายท่านหนึ่งขออนุญาตเรียกคุณยายท่านน่าจะสัก70แล้วนะคะ รถแห่เข้ามาจะถึงเวทีคุณยายกระโดดมาขวางหน้ารถไว้ กระโดดมาขวางหน้ารถจริงๆเราตกใจกลัวรถจะชนคุณยายคุณยายบอกว่าหยุดก่อนคุณพิธา ฟังยายก่อนทางนี้ตกใจว่าจะให้ดูท็อปนิวส์อีกหรือเปล่า หรือว่ายังไงกังวลใจนิดหน่อยมือถือนี่เปิด YouTube เตรียมไว้แล้วว่าดูค่ะท็อปนิวส์ดูค่ะคุณยายบอกว่าจำยายได้ไหมจำยายได้ไหม 2-3 ปีที่แล้วยายกระโดดขวางหน้ารถคุณพิธาแบบนี้แหละตอนที่พรรคอนาคตใหม่มีงูเห่าที่เชียงราย2ตัวจำได้ไหม ทางเราตกใจยิ่งกว่าท็อปนิวส์ทางเราว่า ค่ะคุณยายยังไงต่อคะ วันนั้นยายกระโดดไปขวางหน้ารถเลยถามว่าทำไมถึงปล่อยให้มีงูเห่าที่เชียงรายวันนี้ยายมาขวางหน้ารถคุณพิธาอีกครั้งเพื่อจะบอกว่ายกโทษให้แล้วยกโทษให้แล้ววันนี้เข้าใจแล้วว่าพรรคก้าวไกลยังเป็นทางเลือกยังเป็นอันดับหนึ่งในใจของพี่น้องเชียงรายและฝากของฝากกำไลนี้ไว้เป็นกำลังใจ ขอบพระคุณคุณยายมากค่ะและขอโทษจากหัวจิตหัวใจทั้งหมดขอโทษอย่างไม่มีคำแก้ตัวใดๆสำหรับงูเห่าที่เลื้อยออกจากพรรคไปไม่มีคำแก้ตัวอะไรมีแต่คำสัญญาว่าทั้งหมดที่นั่งอยู่ตรงหน้าท่านนี้พิสูจน์แล้วผ่านการทำงานกับทีมงานจังหวัดผ่านการคัดกรองมาอย่างเข้มข้นเลือกคนได้คนไม่แปลงกายเป็นงูอย่างเด็ดขาดค่ะ วันนี้มาได้หัวจิตหัวใจได้กำลังใจจากพี่น้องชาวเชียงรายมากมายและไม่ใช่แค่ชาวเชียงรายก่อนจะเข้าเรื่องแวะเพื่อนบ้านนิดหนึ่งไหนใครคนพะเยามาจากพะเยาบ้างยกมือขึ้นสิมีอยู่หลายคนวันนี้เมื่อเช้าไปหาเสียงที่พะเยาเจอคนครึ่งหนึ่งที่มาถ่ายรูปด้วยบอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้มีปราศรัยใหญ่ที่เชียงรายใช่ไหมพะเยาไม่จัดไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งรถเหมารถกันมาจากพะเยามาฟังปราศรัยที่เชียงรายฝากตบมือให้กำลังใจพี่น้องพะเยาหน่อยค่ะพะเยาก็กาก้าวไก่เนอะเอาล่ะเข้าเรื่องหมดเรื่องอวดดอกไม้หมดเรื่องอวดกำไลและหมดอวดเรื่องคนล้วนไม่มีงูเข้าเรื่องสำคัญของเราเข้าเรื่องสำคัญว่า14 พฤษภาคมที่จะถึงนี้วันที่14 พฤษภาคมที่จะถึงนี้หลายคนถามว่ากาครั้งนี้ก็เข้าใจว่าสำคัญกาครั้งนี้ก็เข้าใจว่าจะเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองให้ได้แต่กลัวอยู่สองอย่างกลัวอยู่สองอย่างกลัวโกงกลัวโกงและกลัวและกลัวกกต.ทำไมคนไทยจะเลือกตั้งทั้งทีกลัวใจกกต.ไม่น่าแปลกใจนะคะถ้าดูจากประวัติการทำงานของท่านกกต.เผื่อท่านมาสังเกตการในงานนี้ด้วยนะคะก็เชิญจดไปบอกเจ้านายของท่านด้วยว่าผลงานของกกต.นั้นจำได้ไหม4 ปีที่แล้วกกต.ไทยสร้างประวัติศาสตร์มีผู้เข้าชื่อขอให้ลาออกขับไล่กกต.มากที่สุดเป็นประวัติการกว่า1 ล้านคนนะคะอย่าลืมองค์กรอะไรมันจะมีคนเข้าชื่อไล่เกิน1 ล้านคนกกต.บ้านเราความกลัวนี้เราเข้าใจดีความกังวลนี้เราเข้าใจดีพูดทีละเรื่องพูดเรื่องกกต.ก่อนพูดเรื่องกกต.เราโดนถามวันนี้มาที่เวทีก็โดนถามพี่ช่อคะทำยังไงกับกกต.ดีคะกกต.เขาแบบนู้นกกต.เขาแบบนี้เราจะทำยังไงกับกกต.ได้บ้างคะหัวคะแนนส้มคะรับบรีฟนะคะ หัวคะแนนส้มเกิดเป็นพรรคส้มเกิดเป็นหัวคะแนนส้มชีวิตต้องสู้ค่ะชีวิตต้องสู้ป้ายดูแลกันเองหักซ่อมกันเองโดนสีสเปรย์เช็ดกันเองเดี๋ยวนี้เกือบจะขับรถแห่กันเองแล้วนะคะมีคนมาถามว่าเอาเพลงพรรคไปเปิดแล้วเอาป้ายไปแปะรถปิกอัพตัวเองแล้วแห่รอบใจเย็นๆนะคะคุณพี่เดี๋ยวผิดกฎหมายนะคะเป็นหัวคะแนนส้มเป็นชาวส้มขอสู้ไม่ใช่แค่สู้จากวันนี้ไปจนถึงวันเลือกตั้งวันสำคัญที่สุดดีเดย์เราช่วยกันหาเสียงมา เราช่วยกันผลิตคลิป TikTok เราช่วยกันลง story เราช่วยกันกลับไปหาพ่อหาแม่ปู่ย่าตายายหาเสียงกันมาขนาดนี้วันสุดท้ายวันเลือกตั้งอย่าให้ใครโกงคะแนนเสียงของเราไปได้เป็นขอแรงพลังของชาวส้มขอแรงพลังของผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลทุกท่านขอแบบนี้ได้ไหมอย่าพึ่งยังไม่ได้ขอใจร้อนจังเลยส้มกาให้กับเราเสร็จแล้วหย่อนบัตรลงไปในเลือกตั้งของกกต.แล้วขอใช้แรงพลังอันยิ่งใหญ่ของชาวส้มปกปักรักษาบัตรลงคะแนนทุกใบปิดหีบ 5 โมงเย็นเมื่อไหร่ใครสะดวกเชิญไปที่หน่วยเลือกตั้งของท่านนั่งดูกกต.นับคะแนนทุกใบทำได้ไม่ได้โอเค number one สู้ชีวิตจริงๆสู้ชีวิตจริงๆบัตรเลือกตั้งของเราแต่ละคะแนนของเรากว่าจะได้มาเปลืองค่าเน็ตไปไม่รู้เท่าไหร่เปลืองค่าน้ำมันมอไซค์วิ่งดูแลป้ายไม่รู้เท่าไหร่อย่าให้เขาปล้นเอาไปในวันเลือกตั้งปิดหีบเมื่อไหร่อย่าไปเชื่อกกต.เวลาเขาบอกว่าห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายคลิปต้องไปอนุญาตต้องลงทะเบียนกับกกต.ฟังไว้ตรงนี้นะคะอยู่นอกหน่วยไม่ได้เข้าไปในเส้นที่กกต.ขีดไว้เป็นประชาชนคนไทยทุกคนมีมือถือทุกคนเฝ้าดูการนับคะแนนถ่ายรูปถ่ายคลิปทำได้หมดถ้ากกต.ไม่ยอมให้ถ่ายถ่ายคลิปกกต.แล้วแฉลง Facebook TikTok กันเลยค่ะเดี๋ยววัดกันไประหว่างคนที่จะโกงเลือกตั้งกับชาวส้มใครมันจะแน่กว่ากันกลัวโกงผ่านไปแล้วนะเอากลัวกกต.ผ่านไปแล้วนะอีกอันหนึ่งกลัวเรื่องโกงเรื่องการซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงก็ต้องบอกว่าการซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงการขายสิทธิ์ขายเสียงไม่ต้องไปด่าว่าไม่ต้องไปต่อว่าคนที่รับเงินนะคะเงินทองใครก็อยากได้การซื้อสิทธิ์ขายเสียงคนรับเงินรับไปเลยไม่เป็นไร300 500 800 1,000 บาทรับเลยถือเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนนะคะรับมาแต่เวลาไปเลือกตั้งแต่เวลาไปเลือกตั้งเราไปบอกถ้ามีใครที่เราพอรู้พอเห็นเนาะว่าตรงนี้มีการซื้อเสียงตรงนั้นมีการซื้อเสียงในนี้ไม่มีอยู่แล้วเราเชื่อมั่นว่าทุกคนเนี่ยกาให้กับพรรคเราแน่นอนแต่ถ้าเรามีเพื่อนมีฝูงปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องคนในหมู่บ้านบอกเขาว่าคนไหนเอามาให้รับหมดแต่เวลาเดินเข้าคูหาไปกาบอกกับเขาให้คิดแบบนี้ค่ะเราตีซะว่าเงินซื้อเสียง 1,000 บาทให้สูงสุดมีใครได้มากกว่า 1,000 ไหมให้มากที่สุดแล้วส่วนใหญ่300 500เนาะ300เท่าไหร่นะ200เฮ้ยทำไมเชียงรายมันราคาตกจังเลยโดนหักหัวคิวหรือเปล่า200เนี่ยอยู่ที่คนหัวคะแนน300เปล่าเขาให้มา500เราให้สูงสุดเลยสมมุติว่าได้ 1,000 บาทสมมุติได้ 1,000 บาทลองคิดดู4 ปี4 ปีครั้งได้ 1,000 บาทตกปีหนึ่ง 250 บาท ตกวันหนึ่งไม่เต็มบาทเลยชีวิตคุณมีค่าเท่านี้หรือไปบอกเขาแบบนี้ไปบอกเขาแบบนี้4 ปีได้ 1,000 ตกวันละไม่เต็มบาทถ้าคุณคิดว่าชีวิตของประชาชนคนไทยมีค่ามีราคามากกว่านั้นใครให้มารับไปแต่ถึงเวลากาให้กับพรรคที่คุณเชื่อว่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงจะสร้างผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเงิน 1,000 บาทให้กับประเทศไทยกาให้กับพรรคกาให้กับพรรคเพราะฉะนั้นในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้อย่ากังวลการโกงอย่ากังวลการซื้อเสียงอย่ากังวลการทำงานของกกต.วันนี้เดินเข้าคูหาไปอย่างมั่นใจ 14 พฤษภาคมบัตร2ใบกาก้าวไกลชัดๆบัตรใบแรกเบอร์31พรรคก้าวไกลและบัตรใบที่2สสเขตให้กับทุกคนในเขตของท่านช่วยกันดูแลไม่ให้ทุกคะแนนเสียงถูกโกงไปช่วยกันดูแลให้ทุกคะแนนเสียงส่งให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลและได้เวลาที่ทุกคนจะได้พบกับคนที่ทุกท่านจะลงคะแนนให้และส่งให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป